สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปหาปีกอีเลท่ากันนะครับผมจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับก็ก่อนที่เราจะไปหาปีกนะครับทุกคนเดี๋ยวผมไปไอ้นี่แป๊บหนึ่งนะครับไปแลกสมุด enchant แป๊บหนึ่งนะครับผมผมจะแลกสมุด enchant อันนี้มานะเดี๋ยวเอาหนึ่งสองเอาเอ้ยเดี๋ยวเอามาสักประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเอา emerald มาเพิ่มด้วยนะครับผมผมกะว่าจะไปแลกซ่อมแซมแล้วก็คงทนนะครับเวลาเราได้ปีกอีเลท่าปุ๊บเราจะได้ตีบวกเลยนะครับมันจะได้แบบบินกลับบ้านแบบสบายๆนะจะได้ไม่ต้องกังวลว่าปีกพังนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะทำพลุไปด้วยนะครับผมพลุอ่าเราต้องใช้เป็นอ่าดินปืนนะครับแล้วก็กระดาษ กระดาษชุดหนึ่งโอเค มาผมว่าน่าจะหาไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมขอให้แบบไปปุ๊บเจอปั๊บนะจะได้แบบไม่ต้องหานานนะครับผมถือว่าเยี่ยมเลยนะถ้าไปปุ๊บเจอปั๊บนะครับผมโอ้โกเลมโคตรเยอะเดี๋ยวไปแลกแป๊บหนึ่ง นั่งงมหากันอีกแล้วอ่าอยู่ไหนวันนี้ <laughs> โอ้โห ขอสักครู่หนึ่งนะครับทุกคนอ่านี่เราเจอซ่อมแซมแล้วโอเคเอามาหนึ่งอันแล้วก็ คงทนนะครับผมคงทนอยู่ไหน ผมละเกียดจริงๆนะเอ้ยอันนี้เดี๋ยวนะอ๋อไม่จำกัด ผมละเกียดจริงๆนะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมไม่ซื้อมาสองเล่มวะเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมไม่ซื้อมาสองเล่มอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเมื่อกี้ นะเอาโอเคซื้อมาสองเล่มเดี๋ยวใส่ธนูด้วยนะครับผมผมยังไม่ได้ใส่เลยนะ อ่าต่อไปก็คงทนคงทนอยู่ไหนอ่าคงทนอยู่นี่ปึ๊บโอ้โหได้มาเล่มเดียวโอเคเล่มเดียวก็เล่มเดียวนะครับเดี๋ยวเอาไว้เล่มเดียวก่อนละกันประมาณนี้เดี๋ยวเราเอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมไปแลกอีกเล่มนึงเลยดีกว่าน่าจะได้แบบครบๆเลยนะครับไม่อยากติดค้างเดี๋ยวไปเอา emerald เพิ่มนะครับ emerald ไม่พอเมื่อกี้มันต้องใช้ยี่สิบแปดใช่ไหมเราขาดอีกยี่สิบสองนะครับ หมด emerald หมดบ้านนะครับทุกคนโอ้โห เกินไปผมไม่ได้แลกเลยนะยศเคที่แทบไม่ได้เก็บเลยนะครับเดี๋ยวขอสักหน่อยละกันนะครับทุกคน ขอแบบดีๆไปเลยนะรอบเดียวได้ปีแบบดีๆมาเลยเดี๋ยวเราแลก emerald มาก่อนนะตอนนี้ปึ๊บโอเคยี่โอ้ไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไปไหนนะยี่สิบห้าใช่ไหมตัวโอเคตัวนี้มา เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเอาสมุดไปเก็บนะเอ้ยเดี๋ยวเอากระดาษไปเก็บนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้ เอ็ม ซี โคตรเยอะนะแต่ว่ายังไม่มีอาชีพนะครับผมยังไม่ได้ใส่อาชีพมันเดี๋ยวค่อยเอาใส่ละกันน่าจะได้อยู่นะครับแล้วก็อันนี้ผมไปเจอมา อี พี ที่แล้วนะครับผมมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะผมจำไม่ได้เดี๋ยวมีผลไหมขออ่าน ไม่มีนะครับผลยังไม่ออกนะเราทุบไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะไอ้นี่นะครับเขาเรียกยังไงอ่ะเดี๋ยวมันแตกนะครับเราจะเสียฟรีเนาะเขาเรียกผลอะไรสักอย่างแล้วผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะมีไหม มีบอกไหมเออนี่นี่ลูกเบอร์รี่เรืองแสงนะครับโอเคเดี๋ยวผมเก็บ ปึ๊บโอเคเก็บไปก่อนละกันตรงนี้อ่าเอ็นวิวใส่ตรงนั้นสามซ่อมแซมโอเคอันนี้ก็ เดี๋ยวใส่ธนูใช่ไหมคุณแปมโอเคแล้วก็ อันนี้ขุดมานะครับเดี๋ยวเอาเดินทางกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็ไม่น่าเป็นเรื่องยากอะไรนะครับเพราะว่าเรามี Nether นะครับเอ้ยเดินทาง Nether แต่เพื่อการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตรงนู้นกันเลยดีกว่านะครับผมเออแล้วก็ข้างบนตรงนี้ผมได้ทำการขุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นปะของบินนะครับบอกเลยบินกลับมาแบบสบายๆนะฟิวแบบ ชิลเลยนะครับถ้าเราบินนะอันนี้ก็ยังช้านิดนึงนะครับต้องเดินเดินกระโดดกระโดดยิงยิงอย่างนี้นะครับได้อยู่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาทำน้ำแข็งด้วยนานนะผมบอกเลยถ้าทำน้ำแข็งนะครับแบบนี้ง่ายกว่าเยอะชีวิตสะดวกสบายกว่าเยอะนะครับผมถ้าทุกคนอยากเดินทางไวผมแนะนำน้ำแข็งนะครับน้ำแข็งไวกว่าเยอะเลยนะแต่ว่าผมขี้เกียจไงซีรีส์ที่ผมขี้เกียจทำจริงนะเอาจริงซีรีส์ก่อนผมทำก็ทำไปนิดเดียวเองนะครับทำไปแค่ทางเดียวแล้วก็ขี้เกียจทำทางโคตรมืดเลยครับทุกคนเดินไปข้างหน้าตรงนู้นได้อยู่ น่าจะไปโผล่เอ้ย ผมก็ยังไม่ได้เช็คนะว่าผิดพลาดหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราจะไปโผล่ที่ stronghold เลยนะครับผม แน่นอน แน่นอนอยู่แล้วของอย่างนี้ไป โดดไปเลยดีกว่าโอเคเรียบร้อยครับผมก็มีบล็อกต่อตัวใช่ไหมโอเคได้อยู่ระหว่างเดินก็ได้มาพอดีนะบล็อกต่อตัวเดี๋ยวผมต้องทำการฆ่า Enderman สักนิดนึงนะครับผม โอเคเอากี่โอ้แล้วไปตีตะปัวตัวเลยเอากี่ตัวดีวะเนี่ยครับทุกคนโอเคตายสวย หึ อุ้ย ผมเพิ่งเคยตี Enderman แล้วมันไม่ drop Ender Pearl นะนี่ปกตินี่จะ drop ตลอดนะเพราะว่าดาบเรามันมีไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีฉกชิงนะ เฮ้ยไม่ drop ได้ไงวะครับทุกคน โอเคผมงงเลยไม่ drop ได้ไง อันนี้อันนี้อันนี้แปลกอันนี้แปลกเดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บ เดี๋ยวไล่มองหน้า Enderman ให้หมดก่อนเดี๋ยวผมขอเอาเยอะเลยเดี๋ยวให้เพื่อตกด้วยนะครับเราจะได้มี Ender Pearl แบบปาขึ้นนะ เพื่อเสียตกเหมือนกันนะครับเออ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหืม เยอะ นี่ไง โอ้เดี๋ยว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  ผมผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตียังไงเดี๋ยวทุกคนมันมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ผมลงไปนี่ผมตายไหมแม่แม่ไม่เสี่ยงดีกว่า <laughs> ไม่เสี่ยงดีกว่าลงไปนี่อาจอาจจะไม่รอดนะนี่ โอ้ยอีกยากกว่าครับทุกคนผมไม่น่าไปมองอย่างนี้เลยน่าจะทำเป็นเขาเรียกไง หลังคานะ ผมพลาดผมพลาดผมพลาดเดี๋ยวเดี๋ยวนะ แป๊บแป๊บแป๊บ เจนก่อนได้ไหม ผมขอทำหลังคาแป๊บหนึ่ง โอ้โห Enderman โอ้โหมัน Enderman มันเยอะครับผม เอ๊บโอ้ เดี๋ยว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 อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ชุดเกาะชุดเกาะแข็งแกร่งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขออยู่ขออยู่นิดนึงได้ไหมเหลี่ยมนี้โอ้โห ไม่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 เดี๋ยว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 โอ้โอ้โอ้ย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 จะตายเอาทุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เยอะเกิน เยอะเกิน เดินก่อน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคสวยรอด รอดปลอดภัย อืมเอาเกือบตายนะ Enderman ผมก็ไปสรรหามองเนาะโอเคได้มาชุดกว่าก็น่าจะโอเคแล้วอุ๊ยโอเค เราต้องไปด้วยโหขึ้นไปตรงนู้นนะครับผมได้อยู่ไป ถ้าตายนี่ก็คือแบบไม่รู้ยังไงเลยนะแล้ว ฮะ เดี๋ยวแล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้วะครับทุกคน เฮ้ย Enderman อยู่ข้างล่างไม่ปลอดภัยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลัวมันตีแล้วตกจังเลยว่ะ ทำไมมันอยู่อย่างนี้วะทุกคนผมไม่เคยเจอนะปกติมันจะอยู่แบบบนพื้นดินนิดนึงนะ อันนี้คือแบบ อะไรวะ ปาเข้าไป โอเคสวยงามนะครับผมโอเคสวยงามอุ้ยเห็นมองได้ด้วยแมนเนี่ยเดี๋ยวเซฟกัดอีกนึงนะครับเดี๋ยวหลง โอเคประมาณนี้ได้อยู่อ่าโอเคเอามาอยู่ได้ไหมเข็มทิศมันใช้ได้ไหมในนี้โอ้ใช้ไม่ได้นะครับนึกว่าใช้ได้ไปได้เวลาตามหาเรือนะครับผมซึ่ง ก็ไม่รู้ว่าจะเจอช้าเจอไวนะครับแต่ก็ขอให้มันเจอไวๆด้วยเกียดเดินหาเยอะนะครับผมเดี๋ยวรอโลกมาโหลดแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะเดินตรงไปเลยนะครับผมมา ขอแบบไวๆเลยอู้อ๋อนะคือแบบเป็นโอ้โอเคมันเป็นทางกลับบ้านอีกทางหนึ่ง โอเค รอไปนะครับผมเออแล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บเจ้าผลคอรัสด้วยนะครับผมอุ้ยเอาอู้ลูกธนูโอ้ ไปมองหน้าตอนไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเราเก็บมาสักลูกสองลูกก็น่าจะโอเคนะครับผมว่า โอเคยิงไป ปึ๊บโอเคได้อยู่เดี๋ยวยิงนิดสักนิดนึงนะครับสักนิดนึงเออนี่ขุดออกเออเดี๋ยวขวานปึ๊บ ประมาณนี้น่าจะโอเคนะครับผมว่าน่าได้สามวันเดี๋ยวค่อยเอาไปพอเอานะโอ้ไปมองหน้า Enderman อีกแล้วอย่าหามองครับทุกคน <laughs> ก็มา ก็มาดี Enderman ชิก็โอ้แล้วแล้วมันโอ้แล้วมันติดไฟ นี่อึ๊บสวยโอเคไปเดี๋ยวเราวับวับไปเลยดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยแล้วผมทำไม Enderman มาตีผมอย่างเดียวเลยวะครับทุกคนผมไปมองหน้าตอนไหนวะ อีกแล้วเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้สวยเอ้า Enderman ตีอีกแล้วอะไรวะเฮ้ยผมผมไปมองหน้ามันตอนไหน <laughs> ผมไปมองหน้ามันตอนไหนเนี่ย มาดีโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรื่อยนะครับหวังว่าจะเจอในเร็วๆนี้อูข้ามเกาะ โคตรเกลียดนะ ผมไม่ค่อยอยากข้ามนะครับผมผมกลัวตกไม่ใช่เลยหรอกโอ้ถ้าตกนี่คือแบบร้องอ่ะบอกเลย เอา Enderman ไปมองหน้า Enderman อีกแล้ว สุดยอดผมผมต้องแบบเดินก้มหน้าไม่ครับทุกคน เอ้ยโอเค เราจะข้ามดีไหมโอ้ยตีอีกแล้ว เฮ้ย นั่นไงโอ้ผมว่าไม่น่าไม่น่าเจอนะวันนี้น่าจะตี Enderman จนจบคลิปนะครับ <laughs> โอเคเหนื่อยนะ เดี๋ยวไปทางอื่นดีกว่าไปทางอื่นดีกว่าผมไม่ค่อยอยากข้ามเท่าไหร่นะเดี๋ยวไปทางที่แบบไม่ต้องข้ามดู มันมีมันจะมีไหม เฮ้ยเผยมองอย่างเงี้ยโอเคแบบโอเคเดี๋ยวก้มหน้านะครับผมก้มหน้าก้มหน้า ก้มหน้าเข้าไว้โอ้จะไปก่อนนี้ก็ไกลอยู่นะฝั่งหนูได้ไหมเราเราแบบปาไปได้ไหม อุ้ยผมกลัวว่ะครับทุกคน ไม่เอาดีกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เสี่ยงนะครับไม่เสี่ยงดีที่สุดนะกลัว ผมว่าน่าถึงแล้วนะไม่น่ามีปัญหานะครับน่าถึงแล้ว โอเค โอ้ เนี่ยอย่าคิดสภาพนะถ้าลวกไปนี่คืองอมนะทุกคนชุด Nether หรือ Netherite นี่ต้องหาใหม่นะ งอมยาวงอมจริงนะผมบอกเลย ข้างหน้านี้ก็ แบบมีโคตรใหญ่แต่ว่าไม่มีอะไรเลย เคฝั่งนี้ได้อยู่ เฮ้ยเผยมองหน้าอีกแล้วปาไปนู่น ปึ๊บ โอ้ โอ้เจอแล้วครับทุกคนมีเรือหรือเปล่า เฮ้ยถ้าไม่มีเรือนี่ก็ไม่โอเคนะไม่เอานะไม่มีเรือ เออโอเคมีเรือทุกคนเจอแล้วอะครับทุกคนโอ้โหคิดไม่ผิดจริงที่มาทางนี้ ปลอดภัยครับทุกคนปลอดภัยปลอดภัยหายห่วงหายห่วงเดี๋ยวเราฟาร์มไอ้นี่ไปด้วยเลยละกันนะครับผมเขาเรียกอะไรไอ้กล่องกล่อง เอ้ยไม่ได้เล่นนานลืมกล่อง shulker นะครับเออโอเคปะ ได้อยู่ โอ้แรกกว่าครับทุกคนโคตรแรกนะเดี๋ยวเราจะต่อขึ้นไปเลยนะครับปึ๊บปึ๊บ ได้อยู่บล็อกดินใส่บนนี้ก็ได้ ไปต่อไปเลยนะครับชิวๆกลับบ้านหน่อยชิวๆเลยนะครับคลิปนี้มีปีกใช้แล้วก็ใครอยากให้ผมทำฟาร์มอะไรก็คอมเมนต์มากันได้นะครับทุกคนตอนนี้ก็คือแบบผมทำก็เกือบครบหมดแล้วนะเหลือพวกอัตโนมัติทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นฟาร์มทองฟาร์ม sugar cane อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ใกล้จะไล่ทำให้ครบเนาะซีรีส์นี้ยาวๆนะครับบอกเลยโอเค ขึ้นไป ขึ้นไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลเวลห้าสิบสอง ตกไปนี่น่าน่าจะเรียบร้อย น่าเรียบร้อยตกไป ปาได้ไหมผม อู้ปานี้ได้ นั่นไงผมว่าแล้ว โอเคโอ้ต้องต่อขึ้นใหม่ใช่ไหมนี่ <laughs> อะไรของผมเนี่ยโอ้โหจะถึงอยู่แล้วไปหาปลาเนาะเราน่าจะเอาไอ้นี่มาเขาเรียกอะไรนั่งลานนะครับผมลืมผมลืมผมเอาบล็อกมาแทนไม่เป็นไรเดี๋ยวขอต่อขึ้นไปสุดๆเลยแล้วกันไม่ปาเลยเดี๋ยวผมปาไม่ถึงนะเมื่อกี้โอเคน่าจะเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราตอบชัวร์ๆดีกว่านะถ้าล่วงรอบนี้คือแบบ ผมโกรธตัวเองมากนะ โอเคสวย ตีตีตีขวดนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่านะครับทุกคนโอ้รออีกแล้วไอ้ shulker รออีกแล้วโอเค เข้าไปข้างในเข้าไปข้างในเดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะมีน้ำยาฟื้นฟูเดี๋ยวเก็บมาแล้วกันนะครับผม ของมันเต็มเอ้ยของของมันว่างนะในตัว ขอตี สุดยอดโอเคได้มีอันหนึ่งเก็บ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 มาเก็บมา เอ้ยโอเคสวยสองอันเรียบร้อยเอ้ยทำไม Enderman มันเกิดง่ายอย่างวะครับทุกคน เออขอขอให้เวลาทำฟาร์ม Enderman นี่ให้มันเกิดง่ายอย่างนี้นะไม่ไม่ใช่ว่าเกิดโอ้โอเคสวย เรียบร้อยโอ้โห ก็เรียกในที่สุดก็เจอนะครับผมผมสึกโล่งผมสึกโล่งไงก็ไม่รู้ว่าทน damage อะ ทน damage สี่อ๋อมีแล้วเคมไม่ไรนะครับผมเก็บมาถึงเวลาที่เราต้อง โอเคเรียบร้อยครับผมทุกคนเดี๋ยวต่อไปก็เอาทั่งตีเหล็ก ปั๊บ ปั๊บใส่เข้าไปใส่นี่จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคแล้วก็ เอามาเก็บไว้บริเวณตรงนี้แล้วก็ใส่แทนนะครับผมโอ้โห รู้สึกดีนะพี่ปีนะครับทุกคน แล้วก็เอาผู้มาโอเคเก็บกลับบ้านนะครับผมไป มันถึงเวลาที่เราต้องไปนี่แล้วนะครับผมไปเก็บหัวมังกร อ่าใช่ใช่ไปเก็บหัวมังกรก่อนเลยละกันนะครับผมตรงนี้หาดูซิเก็บไปโลนนะครับผมปึ๊บ โอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคบินได้แล้วนะครับผมไหนดูซิมาได้เวลาตามหา shulker นะครับผมเดี๋ยวเราจะใช้เป็นชุดก่อนละกันเนาะ อึ๊บโอเค อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงผมขอทิ้งอันนี้ เราจะสับเปลี่ยนอย่างนี้นะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะปึ๊บ ปึ๊บ เยอะเยอะไม่อยากบินโอเคปึ๊บ ไม่เอาบินไม่เอาบินโอ้โหได้บินจนได้ มาไล่หัวเลยนะครับผมกะว่าจะเอาให้หมดเลยนะอุ้ยกล่องฟรีเอาแต่ว่าเราไม่ได้ใส่โอ้โห เราลืมใส่มาไม่เป็นไรนะครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราลืมลืมใส่ไอ้เจ้าซิลทัสมานะ โอ้ ธนูนี่ก็โอ้ไม่มีลูก โอเค อือหือสุดยอด ในหีบไม่มีอะไรนะครับผมอันนี้มีประสิทธิภาพสี่ รีพันประสิทธิภาพสี่โอ้โหแต่ว่ามีคำสาปด้วยใครจะไปเอาคำสาปเดินไปโอเคสวย เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเมื่อไหร่จะล่วงวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งวิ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 โอเคสวย อืมหวดไป สวยเรียบร้อยเสร็จไปแล้วหนึ่งที่ ต่อไปก็ไปตรงนู้นเดี๋ยวไล่ไปเรื่อยนะครับโอ้ตรงนี้คือแบบเยอะเยอะเยอะ เยอะแน่นอนเยอะเยอะเยอะโอ้ลอยจนได้ ปวดหัวตึ๊บเลยครับทุกคนโอ้โหเจออย่างนี้อือตี โอ้ โคตรเยอะ โอ้ Endermite Endermite ก็ลอย <laughs> อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรามีบาดูขนนกอยู่ ไล่ตีโอ้โหแล้วมัน warp ไป warp มาทุกคนวุ่นวายจัดเลยตอนนี้ตีตีโอ้โห warp ไปอีกแกอยู่ไหนบ้างเนี่ยฮะนี่ตีสวย เดี๋ยวโอ้โห ผมว่าถ้าตีหมดดีนะจะแบบเฮ้ยผมจะได้กลับตอนไหนวะเนี่ยครับทุกคนมันลอยอยู่อย่างนี้นี่โอเคไหนๆก็ลอยละลอยให้สุดละกันอืมเรียบร้อย ข้างนอกเหรอ ข้างนอกเหรอปึ๊บปึ๊บอย่า drop นะข้างนอกเครียดเก็บโอเคไม่ drop นะครับผมเฮ้ยตรงนี้มีหีบอีกหนึ่งหีบอ่ะปึ๊บ ปึ๊บ โอเคไม่ drop เลยเหรอถามจริงอุ้ยสองหีบเลย อ่าที่ขุด คงทนสามประสิทธิภาพก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าเอ้ย เฮ้ยก็ได้นะไม่แย่นะเดี๋ยวเก็บไปดีกว่าครับทุกคน เก็บไปเก็บไปเก็บไป ใช่ไหมมันไม่มีคำสาปใช่ไหมอันนี้คือถ้าเราไปใส่ประสิทธิภาพสี่ก็ถือว่าได้เลยนะแล้วก็ไปใส่ซิลทัชนิดหน่อยนะครับเฮ้ยโอเค เพียงนี้ถือว่าโอเคเลยนะ ลงไปตรงนี้ตรงนี้มี drop อยู่หนึ่งอันโอ้ อันนี้โอ้ <laughs> ตี กี่ตัวเนี่ย อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วลอยลอยลอยขึ้นทีลอยขึ้นทีเออ ปึ๊บปึ๊บอุ้ยสองทีตาย ปึ๊บ โอเค ตีตีสวยเรียบร้อยสองทีโอ้ไม่ drop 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 โอ้อุ้ยไม่ drop เลยเหรออุ้ยขนาดเราใส่ enchant โชคทิ้งสามเลยนะครับทุกคนยังไม่ drop เลย โอ้ลอยยาวแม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 วไม่ลอยไม่ลอยไม่ลอยอันนี้เราเก็บไปยัง น่าจะยังไหมถ้าจำไม่ผิดเอ้ยหรือว่าจำผิดวะเฮ้ย เฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อเก็บไปแล้วเก็บไปแล้วตรงนี้โอ้ยลอยอีกแล้วตรงนี้ วุ่นวายนิดนึงครับทุกคนโอ้ warp อีกแล้ว ฮึบโอ้โห warp อีกแล้ว warp ไปไหนเดี๋ยวโห warp ไป warp โอ้ยไม่ได้ไม่ ไม่ได้ใส่ปีกเกือบไปแล้วไหมล่ะ โอเคปึ๊บ ผมใส่ปีกผมก็กลัวแบบมันตีตายเพราะว่ามันก็ตีถือว่าแรงมันก็แรงนะครับเออก็ถือว่าเข้านะ เข้าหรือเปล่าวะเออใส่ปีกไปได้ <laughs> ใส่ปีกไปได้ไม่รู้ว่าตีเข้าหรือเปล่า อ่าโอ้โหแล้วมันไปอะไรอยู่ตรงนั้นวะนะครับทุกคนอือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอขออีกสักนิดละกันขออีกสักไอ้นี้ได้ไหมสิบสองอันหกกล่อง ได้ไหมหกกล่องขอหกกล่องก็พอละเขียดเก็บนะครับผมมันแบบวุ่นวายซะเหลือเกินนะ โอ้ โอเคโอ้ หีบเก่าหีบใหม่เอ้ยหีบใหม่หีบใหม่ผมจำได้ผมจำได้ อุ้ยหีบใหม่เยอะนี่โอ้ไม่ drop ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยโอเค drop สวย ลงไปโอ้ไม่ถึงใส่เกาะด่วนเลยโอ้เจ็ดวินี่นานนะนี่ ไหนดูของในหีบแล้วกัน ทน damage เหรออู้ถือว่าดีนะครับทุกคนแต่ว่าของเราดีกว่าไหมดีกว่าปะวะ ซ่อมแซม โอ้แต่อันนี้เขาใส่ซ่อมแซมมาแล้วไง เดี๋ยวไม่เก็บละกันไม่ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วทุกคน ลงไปปึ๊บโอ้โหโอเคหมดเรียบร้อยสิบสี่อัน อ่าสิบห้าสิบห้าเดี๋ยวไล่เก็บนิดนึงมีอีกไหม ไม่มีเราจะกลับแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างนี้โอเคไม่มีนะครับผมลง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  ตรงข้างหน้ามันจะมีสองตัวผมจำได้ อ่าสิบห้าข้างหน้ามันจะมีสองตัวใช่ไหม เอ้ยเฮ้ยทำไมรอบนี้มันไม่มีแบบทุกคนเฮ้ยแปลกๆนะรอบนี้ มันต้องมีอ่าอยู่นี่อยู่นี่ อย่า warp อย่า warp อย่า warp โอเค ครบพอดีสิบหก จะได้เป็นแบบเลขคู่นะ โอ้โหไปไปอีกนิดละกันปึ๊บปึ๊บ อย่า drop อย่า drop เออสวยโอเคเรียบร้อยครับทุกคนเดี๋ยวประมาณนี้ละกันสิบหกก็ได้เท่าไหร่ได้แปดได้แปด shulker นะครับก็แถวหนึ่งเนาะได้อยู่เดี๋ยวพิกัดกลับบ้านเหรอสามเจ็ดหกเอ้ยสามเจ็ดเอ้ยสามสองเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย Enderman จะกลับบ้านแล้วเฮ้ยยังตีไม่หยุดอีกดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 โอเค เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นปีกแล้วเนี่ยเดี๋ยว Enderman มันตีตายนะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนไม่ไม่มาแล้วใช่ไหมจะเปลี่ยนแล้วนะ ไม่ใช่ว่ามาตอนเปลี่ยนนะไม่เอานะอันนี้คือแบบ สีบ้องเท่งนะโอเคสวยตายสุดยอดอ่าอู้แล้วหมวกทำไมมันพังเนี่ยทุกคน ทน damage ก็ใส่นะทำไมมันมันดูแลแบบตีเข้าแรงอ๋อลืมใส่คงทน ลืมใส่คงทนนะครับก็ว่าอยู่ อ่าตอนนี้เราอยู่พิกัดลบโอเคต้องไปไกลเลยครับทุกคน ไปไกลเลยจริงๆอ่าเราต้องไปทางข้างหลัง ปึ๊บข้างหลังเลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวาทางไหนวะแต่ที่แน่เราต้องไปข้างหลังครับทุกคนโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ขอเปลี่ยนมาก่อนละกันปึ๊บ ไปนู้นเลย ปึ๊บตรงไปเลยนะครับตรงนี้ น่าจะข้างหน้าดีไหม ลบ สามสองเจ็ดโอเคกันอ่าเรียบร้อยครับผม บินเข้าไปบินเข้าไปโอเคสวยงาม สวยงามครับผมกลับบ้านครับทุกคน อ๋อเราไม่ต้องเดินกลับ โอเคก็นี่มาถึงบ้านเลยเลยครับผมโอเคอู้แหลก reload แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมึงพูด reload แป๊บ โอเค reload แป๊บหนึ่งเดี๋ยว เก็บหัวมังกรแป๊บหนึ่งครับทุกคนปึ๊บ ปรับเลยอันนี้ปรับเหลือเก้าเหมือนเดิม โอเคประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวน้ำยิงน้ำยาผมจะเก็บไว้ในนี้ โอเคก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมขอทำหีบนิดนึงแล้วกันเนาะทำหีบ shulker นะครับผม shulker เอ่อข้างนอกเราน่าจะมีหีบเยอะอยู่ไหมถ้าจำไม่ผิด โอ้ฝนตกอีกละ อ่าหีบเยอะเองเหรอ อ่านี่ไงหกสิบ หีบเยอะเข้าบ้านหกสิบกว่าหีบมาตรงนี้เดี๋ยวเอาวางไว้ที่เดิมครับ อันนี้ วางไว้นี้วางไปเลยนะครับผม <laughs> วางโคตรเละเทะแล้วก็ปีกเรียบร้อยอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวใส่ปีกไปละกันเนาะเท่นะปีกใส่เท่กว่าเยอะแล้วก็ เมื่อกี้ผมจะทำอะไรนะทำตัวครับเอาวางหีบตรงกลางอย่างนี้อันนี้ข้างบนข้างโอเคได้มาแปดกล่องโอ้ มาซ้อนกันไม่ได้นี่หว่าผมลืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องทิ้งของพวกนี้ก่อน ขาดอีกสองอัน หีบเอ้ย shulker ผมจะไปเก็บไว้ไหนดีวะทุกคนเราต้องหาที่เก็บ shulker นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปหาที่เก็บ shulker ดีกว่าครับทุกคนเฮ้ยไปนอนก่อนไปนอนก่อนโอเคเรามีปีกแล้วครับทุกคนเราจะบินไปไหนดีวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้มานะครับผมนอกจากจะไปหาฟาร์มไอ้นี่นะหาฟาร์ม guardian นะครับผมเดี๋ยว ขีดอ่า shulker ผมไว้ตรงเอาตรงนี้ละกันเนาะไม่ไม่น่าไม่น่ามีอะไรนะครับไว้ตรงนี้ แปดใช่ไหม ปึ๊บอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเปิดอย่างนี้ดีกว่า ปึ๊บให้หันหน้าเข้ากำแพงนะครับเวลาเราเปิดปุ๊บมันจะได้ออกมาอย่างนี้นะปึ๊บโอเค เฮ้ย เอาทำไมดูดไม่ได้เลยวะปกติมันดูดได้เอ้า คิดจะดูดได้ก็ดูดได้นะโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนก็ สายลุงได้ไหมนี่ผมอยากทำสายลุงเหมือนกันนะก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนละกันนะครับทุกคนประมาณนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่จากผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปภายในวันนี้ ไปแล้วผมสำหรับเจอกันคลิปหน้านะครับผมโอ้โหการหาปีกนี่คือแบบก็ไม่ไม่ยากนะครับถือว่าง่ายเลยนะเพราะว่าเจอไวด้วยนะครับโอเคไปแล้วผมสวัสดีครับ